ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
เจาะลึกสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน เพื่อไทย ยุทธศาสตร์ล้างวิกฤตศรัทธา หรือสร้างหนี้ให้ประชาชน สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ณเมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand อีกครั้งนะครับ วันนี้มีประเด็นร้อนทางการเมืองที่ลุงเชาอยากจะมานั่งคุยอย่างเป็นกันเองกับทุกท่าน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใหญ่ ที่กำลังพยายามจะกลับมาทวงบัลลังก์ด้วยการสร้างความหวังครั้งใหม่ คำถามแรกที่ลุงเชาอยากจะโยนให้พี่น้องชาวไทยลองคิดตามกันดูนะครับ ในสถานการณ์ที่พรรคการเมืองใหญ่กำลังถูกมองว่าอยู่ในช่วงขาลง การประกาศนโยบายใหม่ที่ล้ำหน้าและโดนใจประชาชน จะเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ล้างวิกฤตศรัทธาได้จริงหรือ พี่น้องครับ ข่าวที่เราเห็นกันเมื่อวานนี้ คือการที่แกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทย อย่างท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจว่า ในมิติของนโยบายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยล้ำหน้าพรรคอื่นไปเยอะ คำนี้หนักแน่นนะครับ พร้อมกันนี้ก็ได้แย้มแคมเปญหาเสียงใหม่ ที่ใช้คำว่าสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน ซึ่งฟังดูแล้วเป็นสิ่งที่ตรงใจกับพี่น้องประชาชน ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจปากท้อง และภาระหนี้สินที่ท่วมหัวอยู่ในปัจจุบัน ลุงเชาเห็นว่าการตั้งชื่อแคมเปญนี้ถือว่าทำได้ฉลาดครับ มันตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของคนไทยได้ครบ ทั้งเรื่องโอกาสในการทำมาหากิน ทั้งเรื่องการปลดหนี้ และสุดท้ายก็คือความอยู่ดีกินดี เหมือนเป็นสูตรสำเร็จที่เคยทำมาในอดีต ที่เน้นการทำจริงและจับต้องได้ แต่ทีนี้ลุงเชาต้องขอพาพี่น้องเจาะให้ลึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราต้องถามตัวเองว่า รายละเอียดของนโยบายเหล่านี้คืออะไร และจะนำมาซึ่งความยั่งยืนได้จริงหรือไม่ ประเด็นล้างหนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่อ่อนไหวและมีความเสี่ยงสูงที่สุด การล้างหนี้ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ อาจหมายถึงการโยกหนี้หรือการใช้เงินงบประมาณมหาศาล ซึ่งต้องแลกมาด้วยการสร้างหนี้สาธารณะก้อนใหม่ ที่สุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนทุกคนก็ต้องมาร่วมกันรับผิดชอบอยู่ดี เราเคยเห็นมาแล้วนะครับว่าการให้แบบหวังผลระยะสั้น มักจะตามมาด้วยผลกระทบระยะยาวที่หนักหน่วง ถ้าหากว่าเราสร้างโอกาสได้ทันกับอัตราการสร้างหนี้ใหม่ โครงการเหล่านี้ก็อาจจะกลายเป็นแค่ยาชูกำลังที่หมดฤทธิ์แล้ว ร่างกายก็กลับไปอ่อนแอเหมือนเดิม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นและความจริงใจ ปากว่าสร้างโอกาสหวังคลายหนี้ แต่ความจริงมีหนี้ใจที่ค้างคา การเมืองคือละครที่ต้องมองตาศรัทธาที่เสื่อมลากู้คืนยากกว่าเดิม สิ่งที่ลุงเชาชื่นชมในคำสัมภาษณ์ของท่านจุลพันธ์ก็คือ ความยอมรับในสถานการณ์จริง ท่านยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ไม่ใช่จุดพีค และยอมรับถึงวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ทั้งการจัดตั้งรัฐบาลและการถูกโจมตีทางการเมือง รวมถึงผลโพลที่ชี้ว่าคะแนนนิยมยังตามหลังพรรคอื่น แต่สิ่งที่พรรคกำลังจะแก้ไขคือการยกเครื่องเรื่องการสื่อสาร จากที่เคยตั้งรับจะหันมารุกมากขึ้น และการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามชื่อที่ต้องตรงใจประชาชน ลุงเชาอยากจะตั้งข้อสังเกตตรงนี้ไว้นะครับ การเมืองไม่ใช่เรื่องของการสื่อสารเพียงอย่างเดียว การสื่อสารที่ดีอาจช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้ชั่วคราว แต่สิ่งที่ยั่งยืนกว่านั้นคือการกระทำและความสัตย์จริง ถ้าหากว่าการกระทำในช่วงที่ผ่านมายังคงสร้างข้อกังขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเทาในการร่วมรัฐบาล หรือเรื่องความล่าช้าของนโยบายที่หาเสียงไว้ การสื่อสารที่รุกมากขึ้นก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการแก้ตัว มากกว่าการแก้ไขที่แท้จริง ดังนั้น โจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเสียงใหม่ แต่คือการกู้คืนความน่าเชื่อถือที่สูญเสียไปต่างหากครับ พี่น้องชาวไทยครับ ท้ายที่สุดนี้ลุงเชาขอสรุปให้เห็นภาพรวมนะครับ การเมืองเป็นเรื่องของความคาดหวังและความผิดหวัง พรรคเพื่อไทยกำลังเล่นเกมที่ต้องใช้ทั้งความสามารถและความเชื่อมั่นจากประชาชน นโยบายสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะดึงดูดความสนใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องทุกคนต้องจับตาดูต่อไปก็คือ ความชัดเจนของแหล่งเงินทุน และความยั่งยืนของโครงการ อย่าให้แค่ชื่อนโยบายที่ไพเราะมาบดบังการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในระยะยาวนะครับ เราต้องมองให้ทะลุเห็นภาพรวมของประเทศ ว่าใครคือคนที่ทำได้จริง โดยไม่ทิ้งหนี้และปัญหาไว้เบื้องหลัง เพื่อให้ลูกหลานของเรามีทางเดินที่มั่นคงในอนาคต ลุงเชาขอฝากไว้ให้คิดนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ลุงเชาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชาเพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่